แล้วว้ายมันตามมาอู้ วิ่ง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 อันดับแรกโอ้เอามันมาสองทาง สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Dark Deception นะครับ เย้ ซึ่งเกมนี้ก็ ดูจากหน้าปกทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับ ว่ามันคือเกมแนวไหนก็เกมผีนี่แหละ ซึ่งรอบนี้ผมอาจจะอ่านช้าหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่มีภาษาไทยแปล ซึ่งผมก็ต้องแปลเอง โอเคมา new game กันเลย เย้
Dark Deception.
โอเค มา เริ่มกัน เอามา มันจบแล้ว ตอนนี้ความเชื่อของฉัน อะไรนะ ความเชื่อของฉันโกหก ความโกหกในความมืด คนนี้ชื่อเบียสนะครับ
Oh, another one.
โอ้
How nice to have some company again.
นี่อีกคนหนึ่ง มันดีแค่ไหนที่จะมีคนอยู่ในคอมอยู่ในโรงงานของเราอีกครั้ง
Come over here.
มานี่
Let's have a look at you.
ไหนขอให้ฉันดูเธอหน่อยสิ
You disappoint me, love. You really do.
อะไรอะ
So many fears. So many desires.
เหมือนว่าเราทำอะไรผิดมาหรือเปล่านะครับ
I thought you'd be bigger. Don't look so confused.
ไม่ต้อง ทำตัวดู
I know everything you've got hidden in that brain of yours.
งง ฉันรู้ ว่า
I know all the terrible things you've done.
คุณทำ อะไรบางอย่าง ว่าคุณทำอะไรไว้
So many good intentions laid to waste.
โอ้
I could see the regret eating away at your soul.
อะไรสักอย่าง ฉันเห็นอะไรอะ
Huh?
มันแปลยากมาก
But now your time has come, and here you are,
แต่ตอนนี้ เวลาของคุณมาถึง
to grovel and beg.
แล้ว
You can't go back.
โอ้ คุณไม่สามารถกลับไป ได้
Only death awaits you there now.
เฉพาะความตายกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า
Fear not, love. You've got potential. I see it in you. And I can help change your fate.
เกิดอะไรขึ้น
But if you want a new life, you're going to have to suffer quite a bit to get it.
โอเค เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมอาจจะแปลไม่ค่อยได้นะครับ ก็ขออภัยด้วย เอาค้าง <laughs> นี่คือค้าง Ballroom
The pieces to a powerful ring are hidden in nightmares behind each of these portals.
โอ้ นี่คือ อะไร อันนี้คือเหมือนประตู
Find them
วาร์ปเรา วิ่งได้ไหมวิ่งได้
and bring them to me,
อันนี้คือเหมือนประตูนะครับ
and you get your wish.
แล้วเหมือนว่าเราจะต้องผ่านให้ได้หมด
Fail, and you'll find there are fates far worse than death
ซึ่งในแต่ละประตูจะมี ความ ตายรอเราอยู่
awaiting you here.
จะเกิดอะไรขึ้น ไป อุ้ย มันหน้าอะไร เหมือนหน้าลิงนะครับ เดินไป โอ้
Clock's ticking.
เวลากำลังเดิน เข้าไป อึชโอ้ my god Monkey Business เอ้ย Monkey อะไรสักอย่าง
What a charming little hotel.
มันค
Bring back any memories.
ือเหมือนแบบเป็น โรงแรมเล็กๆไม่รู้ตอนนี้จะมีอะไรโผล่ออกมาหรือเปล่าอุ้ย โอ้โหลิง หวังว่าอันนี้มันจะเดี๋ยวนะอันนี้ลิฟต์เปิด อุ้ยอันนี้ตัวอะไรไม่รู้เอ๊ะอะไรอยู่ในลิฟต์ ไม่ลมแล้วเนาะ นี่ อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เข้าไปดูใกล้ๆหน่อยดิอุ้ย มันไปแล้ว มันอยู่ข้างหลังไหมเร็วเปิดเปิดเปิด เปิดเปิดสิเปิดมันไม่เปิด มันไม่เปิดครับอ้าว เร็วรีบกดได้ไหมกดไม่ได้ เปิด อุ้ยเสียงลิฟต์มาแล้วไม่มีอะไรตามมาอยู่ใช่ไหมไปเร็วๆเข้าแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้โอ เค
Going up?
ลิฟต์กำลังขึ้น ครับปกติเวลาเราขึ้นลิฟต์เราก็จะเจอลิฟต์กำลังขึ้น ไป my god เกมนี้ก็นานแล้วนะครับซึ่งผมก็เพิ่งมาโหลดได้แป๊บเดียว นี่คืออะไร
Now listen closely. See those floating bits of crystal?
อันนี้เหรอเขาบอกว่า
Those are soul shards.
มันจะ มีดวงวิญญาณของอะไรสักอย่างอยู่
Fragments of human spirit
ในนี้
scattered throughout the halls of this little maze.
ซึ่งเราจะต้องไปเก็บ
Each crystal is a remnant of one
ดวงวิญญาณ ของมันซึ่งมันจะอยู่ข้างในนี้แหละมันจะ อยู่ข้างใน
who has met their end here.
เขาวงกตนี้ ซึ่งใน นี้มันจะมีอะไรบางอย่างอยู่
Gather them all, and the first ring piece
นี่ใช่ไหม
will be yours.
ใช่นี้ไหม
One more thing. You're not alone.
ไม่รู้ และ
There are monsters,
อีกอย่างหนึ่งคุณไม่ได้อยู่คนเดียว
and they're looking for you.
มี สัตว์ประหลาดอยู่ ในนั้น
Here, you'll need this.
เรามีแท็บเล็ต
It can detect each shard's location. It was left by the last guest
อ๋อโอเคเราเก็บ ได้ด้วย
disappoint me here. A very clever girl, just not a very fast runner.
โอ้ my god ในนี้คือแบบ
Enough instruction. Break those boards and let's get this party started.
ไป อันนี้คือเราต้องเก็บอ๋อเราต้องเก็บ200กว่าอัน ไป โอ้โหเพลงมันมา มันมีเพลงแล้วมันคือเพลงอะไร เพราะว่าเราเดินอย่างนี้แหละเดินช้าๆไปก่อน หวังว่าเราจะไม่เจอตัวอะไรนะ เฮ้ยเสียงมาเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะเสียงอะไรมันตามมาข้างหลังอะมันตามมาข้างหลังเสียงอะไรก็ไม่รู้ อ้ายเขาบอกว่ามันเจอเราแล้วว้ามันคือตัวอะไร ผมไม่กล้าหันไปมอง มันคือตัวอะไรมันคือตัวอะไร ไปอีกฝั่ง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
Dead already?
ตาย
That's okay.
อ้าว
Nobody liked you anyway.
ไม่โอ้ โอ้ โอ้ยมาตามมาคือไปเลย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  โอ้ย ตายอีกแล้ว
By monkey.
ทำไม
Oh dear.
คืออันนี้ผมบอกเลยนะผมตายมาแล้วรอบหนึ่งแล้วอันนี้ก็คือ restart ใหม่ แล้วทำไมมันยากมากอันเนี้ยโอเคเราเกิดมาใหม่แล้วแล้วก็ เกมนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าเราตายหรืออะไรก็ตามมันก็จะ โอเค แต่มันเสียวไอ้ตรงที่วิ่งไปวิ่งมาแล้วจะเจอลิงปาดหน้ามาอันนั้นน่ะน่าหวาดเสียวมาก ไม่มีตัวเลยเนาะ เสียงมาหน้าโอ้ยตัวอะไรโอ้โห ไอ้นั่นมันขึ้นมาแล้วมันตกใจหมดเลย เสียง เสียงมัน เอ้ยเอ้าโอ้โหทำไมมันเป็นแบบนี้โอ้โหทำไมมันตายบ่อยมากอะโอ้
Okay.
โห
Nobody liked you anyway.
แล้วคือ เมื่อไหร่เราจะเสร็จ แล้วคนอื่นเวลาเล่นเขาจะผ่านเร็วแค่ไหนอะ ยากอะ ทีนี้เราต้องทำยังไงดีเนี่ย เราจะต้องเก็บให้หมดซึ่งตอนนี้เราเก็บไปได้นิดเดียวเอง โอเคมาใหม่ วิ่งแล้วว้ายมันตามมา วิ่ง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 อันดับแรกโอ้เอามันมาสองทางมัน มาสอง
You're making it pretty easy to root for the monkey.
ทาง เกิดอะไรขึ้นมันมาสองทางนะเมื่อกี้ โอ้ my god ไม่ได้แล้วเราต้องรีบ ทำให้เสร็จแล้วก็ชนะมันให้ได้ โอ้มันยากนะไม่ใช่ยากนะมันยากมาก คือมันก็ตามเรามาอยู่ตลอดเวลาตลอดเวลาแล้วก็ทุกที่เลย ตรงนี้หมดแล้ว มันอยู่ตรงไหน เสียงแต่เสียงมันอยู่ วิ่งมาอีกฝั่งโหตรงนี้ แอเรียใหม่ มาเก็บเพชรตรงนี้ก่อน ไม่ใช่เพชรดิต้องเป็นดวงวิญญาณ มันอยู่นั่นไปแล้วไปแล้วเหลือ38อัน แต่เป็น38อันที่มันจะอยู่ไหนเดี๋ยวนะถ้าเราทำอย่างนี้นี่เราจะเห็น โอเคครับ ไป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  หนีแล้วจะทันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ได้เก็บแต่ละโอ้โห มันมา
You are dead.
แล้วเราก็ตาย ตาย เฮ้อ โธ่ โอเคตอนนี้ผมก็ตายมาแล้วเหลืออีก4อันเท่านั้น4อัน ใช้เท่านั้นไม่ได้ดิเพราะ4อันก็ไม่ใช่น้อยๆ ไปไปไป ตอนนี้คือมองแต่แผนที่เราต้องตาไวมากมองทั้งแผนที่ว้าลิงมา นี่ฝั่งนี้โอเคแล้วอีกอันนึงอ่ะ ไม่ใช่วิ่งเข้าหาลิงแล้วก็ให้ลิงปาดหน้าเต็มๆอย่างนั้นนะแต่มันเหลืออันสุดท้ายลิงมา ไปแล้วไปแล้ว ลิงลิงลิงโอ้โหมัน ตามมาซะแบบห้องสุดท้ายมันไปไหนอะ เอือ ตาย
You are dead.
สุดท้าย
You've gathered all of the soul shards.
กลับ เอ้าโอ้ my god นี่เกิดอะไร
The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy.
ขึ้น มันมาเอาเฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนหน้าตา
That's what you get for monkeying around with murder.
เอ้าล่อตายแล้วมันจะไปเกิดที่ไหนเราต้องเก็บใหม่หมดเลยเหรอ ยังไง เกิด
You've gathered all of the soul shards. The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy.
เราต้องหาทางกลับ เข้าตรงนี้ อ้ายไม่ใช่ มันมา สวยแล้ว เฮ้ยได้ เกิดอะไรขึ้น โอ้โหไม่ ใครกล้าดียังไง
Shoot, he knows you're here now. You need to escape. Get to the portal.
คุณจะต้อง
Hurry!
กลับไป เร็วกลับบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ปิดปิดปิด โอเค ขึ้นลิฟต์ ไปแล้วโอ้ my god แล้วเราจะเจออะไรอีกไหม ผมว่าอันนี้เราไม่ต้องใช้เลยใช่ไหม โอเค ไป
Run!
นี่ไงตรงนี้ อะไรอ่ะอายเสียงอะไร โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันมา เข้า โอเคผ่าน yes โอเค เย้ โอเคซึ่งตอนนี้ผมก็คือ easy mode นะอันนี้คือขนาด easy mode นะ มันมี easy กับ medium ซึ่งขนาด easy นะเนี่ยมันยังแบบ โอเค ผ่านจนได้กว่าจะผ่านอันนี้คืออะไรอะ่ะ มันจะเลื่อนมาเรื่อยๆจนเต็มเลเวล2โอเค ไป จบแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้น เบียส
Good. You made it.
ดีมากคุณทำได้ดี มากคุณทำได้แล้ว
And I see you met my friend sooner than I was
และฉันก็เจอเพื่อนของคุณ อะไรสักอย่าง จุดจุดจุด เฮ้ย เบียส
Still so persistent
อะไรอะ
all this time. Do not Listen to her, mortal. She's just
คืออะไร
Give her the ring, and there will
นี่คือใคร แล้วเขาพูดอะไรก็ไม่รู้
This is your own
นี่คือคำเตือนของคุณอย่างเดียว
Help and you will suffer.
ช่วยเขา แล้วคุณจะ suffer
Pay no attention to him. His powers cannot reach you here.
อย่าไปสนใจ เขาเลย พลังของเขาไม่สามารถทำให้คุณมาที่นี่ได้หรอก
The ring piece. Place it on the table, now!
อะไรอะ The Ring Piece ก็คือไอ้ที่เราเพิ่งเก็บมาวางไว้บนโต๊ะตอนนี้เลย
It's been so long.
มันเป็นเวลามันนานมาแล้ว
The ring is called the Riddle of Heaven.
เจ้า
An ironic name.
อะไรนะแหวนนี้มัน เรียกว่า Riddle of Heaven
A demon's power is contained inside it. The creature of infinite cruelty that you've just met.
มันคือชื่อของมัน คุณไม่คิดหรอ
Malak.
อะไรสักอย่าง
Complete the ring, and you can use Malak's power to fulfill your darkest desire.
โอ้ เราต้อง complete the ring เพื่อ
Or so.
ได้พลังพิเศษเพิ่ม โอเค อ้าวค้าง <laughs> โอ้ เราค้างท่านี้ด้วย โอเค แล้วกลับมา สวัสดีครับ
Eight more pieces to go.
อีก 8 ชิ้น
Are you ready for another nightmare?
1 2 3 4 5 6 7 8 เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 5 เดี๋ยวนะ 6 7 8 9 10 มี 10 อัน โอ้ my god เราจะผ่านไหมเนี่ย โอเค ก็มันวันนี้ก็โอเค ผมก็ทิ้งไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ อ๋อ ไอ้นี่คือเจ้านี่
See you.
ฉันเห็นเธอ
I'm going to enjoy watching you suffer.
เฮ้ยนี่คนนี้นี่ โอเค ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้